มาครับผมทีมระหว่างทีมผม สามหมื่นแปดพัน ทีมเขา สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมไปแล้วครับผมเอสเปรสโซ่ไปแล้วนางฟ้าคัตตาทิวโดดไป stun หมู่ครับ stun หมู่ skill หมาป่าแปลงร่างรอคุณดาวรอคุณดาวโอ้โหสามสี่ยี่สิบเก้าสูสีมากสูสีมากมันม่วงตายไปแล้วเอสเปรสโซ่ปุ๊บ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 เอสเปรสโซ่กลับปุ๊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 บเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งครับผมระหว่างหมากับ
เอาวะเอาวะอืม
พริกหมากับพริก โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทีมนะผมซึ่งเป็นทีมสายฟรีนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะผมก็เอามารีวิวคืออนาคตเนี่ยอันใกล้เนี่ยก็อาจจะเติมเงินแล้วอันนี้มันเป็นสายฟรีอยู่ก็เลยไม่เติมเพื่อเอามารีวิวก่อนนะครับซึ่งมันแบบมันไปได้ไกลอ่ะมันยังอยากจะบอกทุกคนว่าสายฟรีก็เล่นได้แล้วคือผมไม่เคย reroll นะครับ reroll ก็คือการแบบเล่นแล้วก็รีเปลี่ยน ไอ ดี ไปเรื่อยๆเพื่อแบบหาตัวละครดีๆนะครับอันนี้คือ ไอ ดี แรกของผมนะคือผมเคย stream อยู่นะตอนที่ผมเล่น Cookie Run ครั้งแรกอ่ะก็คือชื่อตัวละครนี้เลยนะผมกานดาสาราสองตัวใครจะ add เพื่อนก็ add มาได้นะผมตอนนี้มันยังไม่เต็มโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทีมของผมกันเลยนะครับทีมของผมนะครับผมตัวแรกเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมก็พลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเป็นท็อปปิ้งสายโจมตีทั้งหมดนะครับผมจะมี epic บ้างไม่ epic บ้างนะครับในนี้เราไปดูข้างในเนี่ยมีบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับซึ่งจริงๆผมมี epic หลายเม็ดแล้วนะแต่แบบมันยังไม่ได้บวกเก้าก็เลยแบบเออยังไม่ได้ย้ายมาให้ตัวนี้นะครับแล้วก็ level skill ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาก็อัพจัดไปครับเลเวลยี่สิบซึ่งตัวนี้ยังไม่มีดาวนะผมจะเห็นได้ถึงจากแบบจากความเกลือของผมเพราะว่าผมเปิดเปิดแพ็คไปแบบแบบเยอะมากนะแบบโอ้โหหลายหมื่นเพชรมากอะเพชรฟรีที่มันแจกมามันเยอะมากนะครับผมเกินแบบสี่ห้าหมื่นแล้วว่าผมไม่รู้เท่าไหร่วะแม่งโคตรเยอะก็คือเพิ่งมีเอสเปรสโซ่ตัวเดียวซึ่งไม่เคยเปิดได้ด้วยนะครับอันนี้ได้จากการรวมเศษนะครับเออคือจะให้ดูว่าทุกคนดูนะผมว่าสายฟรีเนี่ยมันก็เล่นไปได้ไกลนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเติมเงินตัวที่สองผมเป็นคุกกี้สาวเจ้าป่านะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีมากนะผมเป็นตัวที่แบบมี skill อะ skill เนี้ยมันอะมันจะกระโดดขี่เสือไปไว้แล้ว stun ทั้งหมดเลยข้างหน้า stun สามวินะครับผมแล้วก็แปลงร่างเป็นเสือเนี่ยก็คือมันจะใช้เลือดของเสือเลือดมันจะลดไปเรื่อยๆก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเอามาแทงได้แป๊บนึงอะไรเงี้ยมันเวลามันจะไปอยู่แนวหน้ามันโดนตีมันตายมันก็ไม่เป็นไรใช่ปะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบหน่วยเลือดของเสือแล้วพอพอเสือตายอ่ะมันก็จะกลับมาซึ่งเอ่อตัวเนี้ยตอนที่เราเอ่อวิ่งอยู่อ่ะไม่ได้ตีมอนอ่ะเลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนมันอยู่ได้แค่ห้าวิอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบวิ อันนี้ตัวนี้เก่งมากนะผมชอบมากเลย แล้วก็ตัวที่สามของทีมผมนะผม ตัวนี้เพิ่งเปิดได้ตอนเล่นไปประมาณ ด่านหกกว่าๆนะครับ ก็ได้มาเป็นคุกกี้หมาป่านะผม ตัวนี้ก็เป็นแท้งได้นะผม เพราะมันจะแปลงร่าง มันจะเพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดวิ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมสำหรับตัวนี้ คือใครที่ไม่มีพวก นมพวก เอ่อชะเอม พวก มาร์ทแลนด์อ่ะ ก็เล่นตัวนี้ได้นะครับ ยืนหน้าได้ ตัวนี้มันม่วงนะครับ ตัวนี้ก็ดีตรง skill มัน combo นะผม ulti มันจะแบบปั่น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 ใช่ปะ พอมัดรวมเป็นก้อนแล้วอ่ะ มันให้ตัวเนี้ยกระโดดไป stun ได้นะครับ มันก็จะแบบ โดน stun หมดอะไรเงี้ย เออ combo กัน แล้วก็ตัวที่ห้าของผมคือคัสตาร์ดนะผม อันนี้ก็เป็นตัว heal นะผมที่แบบ ผมถือว่าพอใช้ได้นะผม มันจะมี heal นะครับ แล้วก็ heal หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะ ผมก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นโจมตีให้ นะครับ ซึ่งมันมี epic อยู่เม็ดหนึ่ง จริงๆ คือไม่อยากให้ epic มันหรอก แต่ว่ามันยังไม่ค่อยได้บวกนะ ก็เลยให้ตัวนี้ใส่ไปก่อน เดี๋ยวรอมันบวกเยอะๆ เดี๋ยวจะถอดไปให้เอสเปรสโซ่นะครับ ตัวนี้ก็ต้องทำโจมตีเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ heal แรงๆ ซึ่งตอนแรกผมใส่ เอ่อ ลด cooldown นะ แต่แบบรู้สึกมัน heal เบามากเลยอะ เหมือน เหมือนไม่ได้ heal อะ ก็เลยแบบเออเปลี่ยนมันเป็นโจมตีนะครับ ก็ดีขึ้น โอเคครับ ตัวผมก็ประมาณนี้นะครับ สามารถผ่านไปได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดู ด่านกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ สำรวจโลกนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ไม่ได้ login ในคอมนานนะครับ ผมไปเล่นในมือมือถือนะครับ มันก็เลย warp มาด่านแรกๆ เดี๋ยว ประตู warp มันอยู่ไหนวะ อ่ะ นี่ไง เก็บสามดาวหมดนะครับ เนี่ย ด่านสาม ด่านสี่ นะครับ ด่านห้านะครับ เก็บสามดาวทั้งหมดนะครับ อ่ะ อันนี้ด่านหกนะครับ นี่นะครับ ด่านหกก็ คือสามดาวทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยนะ เออ เดี๋ยวไปด่านเจ็ด อ่ะ ซึ่งด่านเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับ คือเพิ่งไปได้นิดหน่อยนะครับ ก็จะเริ่มติดๆแล้ว แต่ว่าเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเลยนะ เจ็ดขีดสี่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ลองนะครับ หลังจากที่ไปอัพตัวละครอะไรมาเงี้ย อาจจะผ่านแบบดาวเดียวหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับทีมสายฟรีเนี่ย บอกเลยว่ามันเล่นได้นะผมสำหรับคนสายฟรีเล่นเกมนี้ได้นะครับ ค่อนข้างแบบเอาเรื่องอยู่ แล้วก็มีอันนี้นะผมสำหรับบ้านผมก็ซื้ออันนี้มาด้วยนะแบบเป็นรูปปั้นสิงโตเยลลี่ในฝันนะครับ อันนี้ก็ จะ buff โจมตีให้เรานะครับผม อันนี้บ้านเสร็จแล้ว กดบ้านสักหน่อยครับ ก็ทีมจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมผมนะ แต่ว่า คือตอนนี้ตัวที่อยากได้ในทีมนะผมก็คือ ที่มองไว้นะผมเป็นคุกกี้รสนมนะครับ ตัวนี้กับ เอ่อทับทิมนะผมซึ่งจะเอาไปเป็นฮิวนะสองตัวนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่ว่า จะเอาตัวไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวสายฟรีนะผมคลิปนี้ สั้นๆนะผมไม่ยาวเดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปอื่นให้ดูอีกนะผม สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะเอาตัวละครอะไรมารีวิวนะผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมี อยากให้ทำคลิปประมาณไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมใต้คลิปนะเดี๋ยวเอา เอ่อถ้าเกิดทำคลิปได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ